สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เตาเผาถ่านอีกแล้วครับ หลังจากที่เตาแรกนะครับได้เผาแล้วก็เก็บถ่านไปนะครับ เตาสองก็เริ่ม ทดลองเผานะครับ เป็นมือใหม่นะครับเดี๋ยวมาลองติดตามดูนะครับว่าเตาสอง เราจะเผาออกมาได้ ถ่านนะครับ4กระสอบเหมือนรอบแรกหรือเปล่า รอติดตามรับชมครับ มาดูขั้นตอนการนำไม้ไปเรียงด้านในนะครับ ด้านในนะครับต้องเรียงไม้ให้แบบได้เยอะที่สุดนะครับด้านในพอเราทำรูขนาดแค่นี้ครับแค่คนลงได้นะครับ แล้วก็นำไม้ไปเรียงนะครับตัดไม้เป็นท่อนสั้นๆนะครับแล้วก็เรียงอัดให้แน่นที่สุด เท่าที่เราจะเรียงได้นะครับด้านใน ทั้งไม้ใหญ่ไม้เล็กนะครับไม้เล็กก็พยายามแหย่เข้าตรงช่องว่างแล้วก็ด้านข้างนะครับ ไม้ใหญ่ก็อยู่บริเวณกลาง ครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อครับ
ดีน้ำมันหวาน มันบอกอยู่เฮ้ยซื้อแผ่นอันนั้นมันแหละ มันบอกอยู่บ่ มันก้อนน้อย ตัวก้อนใหญ่เอาลงก้อนเลย เบื้องเต่าส่งนะ ถือว่าไม่หลายอยู่ ส่วนมันซ้ำนี้ก็ถือว่ามีอันนั้นก็ มากนะมันแนวนั้นตลอดละ ถ้าเห็นขี้ดินมีโอบนี่มันละไหม้คัก คือเดียวละ เห็นบอกมันไหม้ออกมาอยู่แต่ว่าขี้ดินมัน ติดมันคักแล้วมันก็ ไหม้อันนั้นตัวอันข้างมันก็จะไหม้อยู่ส่วนมัน มันจะไหม้ออกมา ขี้ดินมันน้ำโพด
ตรงไหนนั่น หลังจากที่ปิดรูนะครับเดี๋ยวรอให้ ดินมันมานิดนึงเดี๋ยวเรามาจุดเตาเลยนะครับ จุดนี้ก็เสริมไปเรื่อยนะ ตรงที่เราจุดเตาเนี่ย จุดอื่นน่าจะไม่มีปัญหาเพราะมันแห้งสนิทแล้ว ควันน่าจะออกไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวมาจุดเตากันครับ
เอาลม เดียวอ่ะ เบา ลมใกล้เลยมากเลย แม่ง
มากระสามพระองค์แช่แช่อยู่
นี่ครับเริ่มจุดเตาได้สักพักหนึ่งครับ เราก็ต้องยัดฟืนเข้าไปเรื่อยครับจนกว่าจะเตาจะติดนะครับ เที่ยวนี้จะลองทำน้ำส้มควันไม้ดูนะครับไม่รู้ว่าจะ โอเคหรือเปล่ายังไงก็ต้องเดี๋ยวลองดูครับ นี่ทำปล่องควันไว้ ใช้แผ่นสังกะสีนะครับสังกะสีม้วนม้วน แล้วก็ ทำเป็นปล่องควัน นะครับเมื่อไฟติดนะครับ น้ำส้มควันไม้ก็จะ ไหลลงมาบริเวณรูนี้นะครับตามความคิดนะครับ ครับเจาะรูไว้นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ไฟมันติดทั่วเตาก่อนนะครับถึงจะเป็นน้ำส้มควันไม้ เดี๋ยวมารอรับชมกัน เริ่มไหลออกมานะครับน้ำส้มควันไม้ นี่ครับคือน้ำส้มควันไม้ เอาไปใช้ประโยชน์ในการไล่แมลงนะครับให้กับ พืชผักของเรา นะครับ คือน้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านครับผม นี่สิ่งที่ได้นะครับ ก็ถ่านนะครับเริ่มไหม้นะครับ ควันออกไปกลายเป็น น้ำส้มควันไม้นะครับไหล ครับ ดีกว่าปล่อยให้ควันออกด้วยเปล่าประโยชน์นะครับเก็บน้ำส้มควันไม้ไว้ใช้กับ พืชผลของเรานะครับ ป้องกันแมลงศัตรูพืช เตาเริ่มติดนะครับยังติดไม่หมดถ้าติดหมดควันจะ ยิ่งกว่านี้แล้วก็น้ำส้มควันไม้ก็จะออกเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้คือเริ่มติด ควันเริ่มติด ไฟเริ่มติดนะครับในเตา เริ่มติด
แล้วจะไปยิบแล้ว
เมื่อไฟไหม้ได้ระยะหนึ่งนะครับสังเกตที่ควันนะครับเริ่ม
ทำ YouTube เหรอ
พุ่ง นะครับ พุ่งแรงแล้วก็ เริ่มหรี่ไฟนะครับหรี่ไฟ ก็คือหน้าเตานะครับทำ ช่องไฟเข้าน้อยๆนะครับ ให้อากาศเข้าเรื่อยๆอย่าเข้าเยอะนะครับเดี๋ยว
มาดิ
มันจะไหม้ฟืนเราหมดนะครับต้องให้เข้าทีละนิดนะครับนี่คือการหรี่ไฟครับผม
โอ้ย
สวัสดีตอนเช้าทุกคนมาดูเตาเผา ที่เราเผารอบสองครับ ตอนเช้าก็เราต้องมาโอบเตานะครับ นี่ครับเตามีรอยแตกนะครับ ดูน้ำส้มควันไม้ ครับ ได้เยอะพอสมควร เตานะครับมีรอยแตกเราต้องโอบดินใหม่นะครับทุกคน นะครับหลังจากที่ อาบน้ำเตานะครับคือนำ ดิน มาราด บนหลังเตานะครับเป็นการอาบน้ำเตานะครับ เดี๋ยวเราจะมาสังเกต เปลวควันจากปล่องนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างครับ ควันเริ่ม นะครับควันไม่มีนะครับ ควันเริ่มจางครับจากปล่องควันนะครับ แสดงว่า นะครับ ฟืนด้านใน นะครับไหม้หมด คือไหม้เสมอกันหมดแล้วควันจึงไม่มีออกมานะครับ ไอ้ควันที่เห็นนี่จะเป็นควันไอน้ำจาก ดินนะครับที่เราอาบน้ำเตานะครับ เดี๋ยวก็จะระเหยแห้งไปเองนะครับควันจาก เป็น ไอน้ำ นะครับเรามาเน้นสังเกตที่เตานะครับ ที่ปล่องควันนะครับ สังเกตได้ว่าจะนะครับ จะไม่มีควันแล้วนะครับจะไม่มีควัน จะเป็นไอนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับแสดงว่าด้านในมีการเผาไหม้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการปิดเตากันได้เลยครับผม วิธีปิดก็เหมือนเดิมนะครับปิด ด้าน ท่อควันนะครับปิด ให้มิดชิดอย่าให้อากาศเข้านะครับแล้วก็ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ จากการที่เราหลีไฟไว้ ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ทำการ นับปิดนะครับปิดให้มิดเลยทีนี้เอาดินนะครับดินครับปิดให้มิดอย่าให้อากาศเข้านะครับ ส่วนเตานะครับด้านบนก็ทำการอาบน้ำเตาเหมือนเดิมนะครับจนกว่า เตาจะเย็นนะครับ อาบไปเรื่อยนะครับเมื่อมีรอยแตกก็อาบ เทผสมดิน นับโคลนเร็วๆนะครับ ทำการเทราด แล้วก็อาบน้ำเตาจนกว่าเตาจะเย็นครับผม ก็ประมาณนี้ขั้นตอน การจุด และการดูเตานะครับ พยายามอย่าให้เตามีรอยแตกนะครับ ถ้าอากาศเข้าไปเยอะนะครับ ถ่านด้านในก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ถ่านด้านในการเผาไหม้ก็จะไม่สมบูรณ์ถ้ามีรอยแตกเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องอาบน้ำเตาให้ เตามีอุณหภูมิที่ เรียกว่า เย็นให้ไวที่สุดนะครับ หลังจากที่ ควันเริ่มจางหมด ทำการปิดเตาได้เลยครับผม พอปิดเตาแล้วสัก 2-3 คืนนะครับเดี๋ยว เราจะมาดูว่า ถ่านของเราจะได้กี่กระสอบนะครับรอบแรกได้ไป4กระสอบ ดูว่าเผารอบ2นะครับจะได้เท่าเดิมหรือเปล่า หรือจะได้น้อยกว่าหรือจะได้มากกว่า ยังไงก็รอติดตามครับผม ตอนนี้ควันก็ หมดแล้วจางหมดแล้วครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นไอน้ำนะครับไอน้ำ จากดินนะครับ ควันเริ่มจางหมดแล้วครับผม เดี๋ยวทำการปิดเตาได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดเตากันนะครับวันนี้ เผาชุดนี้ก็เป็น ครั้งที่2นะครับเรามาลุ้นกันว่าจะได้ ถ่านนะครับ4กระสอบเหมือนเผาครั้งแรกหรือเปล่า รอลุ้นครับตอนนี้เปิด ปากเตาก่อนนะครับ ไม่เกินไปทุกคน เนื่องจาก ผมปิดเตาช้าไปนะครับ ตอนปิดนะครับควันแทบไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเตา3นะครับแก้ไขใหม่นะครับต้อง ให้มีควันเล็กน้อยนะครับค่อยปิดนะครับ อันนี้เล่นแบบควันไม่มีนะครับมีแต่อายความร้อนขึ้นมานะครับแสดงว่า มันร้อนเกินนะครับแล้วก็ การอาบน้ำเตานะครับอาบน้ำเตาตอนที่เราปิดนะครับก็สำคัญนะครับ ต้องทำให้เตาของเรา นับเย็นเย็นให้ไวที่สุดนะครับก็คือการอาบน้ำเตานะครับ เอาน้ำต้มน้ำมาราด แก้ไขใหม่ทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันจะได้สักกี่กระสอบ ถึง3กระสอบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เราไม่ได้มีทุนหลายเป็นเนาะ นี่ครับถ่านของเรานะครับเสียงกริ้งกลางกริ้งกลางเลยนะครับ ลูกค้านำไปใช้แล้วนะครับบอกว่าโอ้โหไฟกล้าไม่ดีนะครับ มีลูกค้า ร้านขายอาหารตามสั่งนะครับเอาไปลองใช้นะครับ บอกว่าถ่านของเรานะสุดยอดนะครับ กล้าดีนะครับไฟแรงนะครับ ติดนานนะครับผม มาลุ้นกันจะได้4กระสอบหรือเปล่า
อันใหญ่ๆนี่ไม่มีเลย มีแต่อันละเอียดแล้ว
ลุ้นกันมาลุ้นกัน ตอนเช้านะมันควันมันยังออกอยู่ตอนข่อยเบิ่งติตอนข่อยเอามาโอบโอบโอบอัดหู้แล้ว ควันหมด เอาไฟใหม่ ได้แล้ว1สอบ ฟังเสียงฟังเสียง ถ่านคุณภาพสูง ไม้ลำไย บอกเลยว่าฟอยเฟสนะ
ตัวนี้เด้ ไม่ได้เดี๋ยวนี้ครับ รามดีนะ
ลงเลยถือ
อยู่ตรงนี้
อะไรเนี่ย
ตัวตั้งทั้งหมดแล้วอยู่สีเข้มนะ
ไม่100%ครับ
ก็จะพ้นตัวนี้ละว่ามันเกือบดิ ถือว่ามันนานๆอยู่ มันละตอนมันพิ้วละ เนาะ หมองั้นเจ้าว่าเจ้าลงมาแล้วมันเตะ เป็นนั้นนะมันละไม่คักอยู่ ที่เท้าอยู่มันมีถือว่า ไป ของจะสู้ ไม่ครับ
ไม่ไหม้หมดนะครับ ดูความฉ่ำด้านในดู ไหม้หมดท่อนนี้ นี่คือไหม้ไม่หมดนะครับ มานิดนึง ถือว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ
ไม่ นั่นแหละละ ที่โป่ง นั่นนี่ ไม้ง่ายมันง่ายนั่นเลย เอาแรก
นี่ครับคือถ่านที่ เผาเตาที่2นะครับก็จะได้1 2 3อีกสอบหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ได้ประมาณ3กระสอบกว่าๆ เกือบได้4นะครับเกือบได้4กระสอบ นี่คือเผาถ่านนะครับเผาถ่านรอบ2ครับใน แบบเต็มๆก็คือ3กระสอบนะครับ อีก กระสอบหนึ่งเกือบเต็มนะครับประมาณนี้ นะครับ3กระสอบกว่าๆเกือบเต็มนะครับเกือบได้เท่าเดิมนะครับเกือบได้4นะครับ เพราะ เราปิดเตาช้าไปนะครับปิดเตาช้านะครับ มันไหม้เยอะเกินนะครับ เลยได้น้อย เดี๋ยวเตา3นะครับปรับปรุงใหม่ครับเตา3ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ เผาถ่านนะครับเตาที่2นะครับได้3กระสอบกว่าๆนะครับเตาแรกนะครับ ได้ นะครับ4กระสอบนะครับเนื่องจากเตาแรกนะครับไม้มันจะเยอะนะครับเตา2ก็ มันอยู่ที่คนเรียงไม้ในเตาด้วยนะครับถ้าเรียงเยอะก็ได้เยอะนะครับ รอดูกันเตาที่3ครับผมเตา2ก็ได้ประมาณนี้ครับ1 2 3 3กระสอบ กว่าๆนะครับเกือบได้4นะครับเกือบได้4แต่มันก็มีพวกเศษแตกเยอะนะครับเตาที่2เนื่องจากมัน ปิดเตาช้าไปนะครับมันไหม้เยอะเกินนะครับเศษเล็กเลยเยอะครับผมแก้ไขใหม่เตา3รอติดตามครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ